สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงการเตรียมการของรัสเซียสำหรับสงครามรอบใหม่ดีกว่านะครับ เรื่องราวนี้เองเนี่ยก็ได้ถูกรายงานมาโดยตัวของผู้บัญชาการสูงสุดของกองทัพยูเครนอย่างตัวของวาเลรีซาลูนีทางยูเครนเนี่ยได้ออกมาเตือนว่าเราต้องเตรียมการให้พร้อม รัสเซียนั้นกำลังเตรียมทหารมากกว่า สองแสน นาย ในการที่จะบุกมายังยูเครนอีกครั้งหนึ่งโดยถ้าเราดูภาพสงครามจากที่ผ่านมาเนี้ยตอนนี้เองอะสงครามก็ครบ สามร้อย วันไปแล้วถูกไหมนะครับ สงครามเนี่ยยืดเยื้อมาจนเกือบจะปีหนึ่งแล้วนะ และในช่วงที่ผ่านมาก็มีหลายอย่างเกิดขึ้นเลย จากความพยายามบุกในครั้งแรกของรัสเซียที่เกิดขึ้นในเดือนกุมภาเนี่ย พยายามจะบุกให้ยูเครนเนี่ยแพ้ภายในแบบไม่กี่วันเลยถูกไหมจะบุกยึดกรุงเคียฟให้ได้เลย แต่สุดท้ายเนี่ยไม่สำเร็จนะครับผม ทางรัสเซียเองเนี่ยก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายนะครับผมไปยังแถบภูมิภาคดอนบาสแล้วก็ทางซาโปริเซียกับเคอร์ซอนแทน แต่สุดท้ายเนี่ยหลังจากยึดได้อยู่ช่วงหนึ่งยูเครนก็ได้รวบรวมกำลังมาแล้วก็ด้วยความสนับสนุนความช่วยเหลือจากชาติตะวันตกจากนาโต้และจากพี่ใหญ่อเมริกาเนี่ยครับยูเครนก็ได้ทำการโจมตีสวนกลับและยึดพื้นที่กลับมาได้ในบางส่วน แล้วจากนั้นสงครามเนี่ยก็เข้าอยู่ในช่วงที่เรียกว่า stalemate นะครับผมก็คือไปต่อไม่ได้ละทั้งสองฝ่ายเนี่ยดูจะกลางๆอยู่เท่านี้แหละครับผมอาจจะมีการยึดได้หรือว่ายึดคืนอย่างละนิดอย่างละหน่อยผัดกันไปผัดกันมา แต่มันไม่ได้มีแบบว่า major change ในสงครามแล้วนะครับเหมือนว่าอาแทบจะอยู่ตัวแล้วมันค้างอยู่ตรงนี้แหละ แล้วก็มีการใช้โดรนอะไรอย่างเงี้ยโจมตีกันอยู่เรื่อยๆนะครับมีการเปลี่ยนเป้าหมายไปใช้ความหนาว โดยการที่โจมตีพวกสาธารณูปโภคพื้นฐานของยูเครนแทน แต่ยูเครนก็มีการตั้ง point of invisibility เนี่ยเข้ามาแก้ไขปัญหาตรงนี้ แล้วก็ใช้ระบบป้องกันทางอากาศในการต่อสู้กับการโจมตีทางอากาศของรัสเซีย อันนี้สงครามก็ดำเนินอยู่ประมาณนี้นะนี่คือแบบ recap สงครามแบบเร็วมากๆเลย ทีนี้เองเนี่ยเราจะได้เห็นข่าวว่ารัสเซียเนี่ยมีการเกณฑ์ทหารมามากมายถูกไหมแล้วตรงนี้เองเนี่ยมีทหารบางส่วนเนี่ยนะครับผมถูกส่งมารบเลย พวกเขาเองเนี่ยถูกส่งมาประจำการตามสมรภูมิตามแนวรบต่างๆ แล้วพวกเขาเนี่ยแทบไม่มีประสบการณ์อะไรเลย ก็เลยมีคลิปมีเรื่องราวที่ดูจะเป็นข่าวร้ายของรัสเซียเนี่ยออกมาค่อนข้างเยอะในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานี้นะครับแต่ทีนี้เองเนี่ยจะบอกว่ารัสเซียส่งทหารทั้งหมดมาเลยไหมเนี่ยโอ้โหเกณฑ์ปุ๊บเอาไปเลยเนี่ยมันก็คงไม่ใช่ รัสเซียเองเนี่ยน่าจะกำลังเตรียมกำลังพลอยู่ส่วนหนึ่งคือเอาส่วนหนึ่งเนี่ยไปฝึกจนแบบว่าพร้อมรบเลย แล้วก็เตรียมการที่จะมาบุกครั้งใหญ่อีกครั้ง ส่วนไอ้บางส่วนเนี่ยก็ต้องส่งไปประจำการก่อนให้แบบว่าพื้นที่ที่ยึดมาเนี่ยมีทหารคอย station อยู่มีทหารคอยคุมพื้นที่ต่างๆ คอยบังคับใช้กฎต่างๆ แล้วก็มียุทธการในการเปลี่ยนสัญชาติด้วยถูกไหมการมอบพวกพาสปอร์ตให้กับคนยูเครนเนี่ยกลายเป็นคนรัสเซียไปเลยนะครับผมการใช้เงินรัสเซียอะไรหลายอย่างมากมายมีรายละเอียดยิบย่อยอีกเยอะแยะเลยนะครับแต่เอาเป็นว่ารัสเซียเนี่ยก็คือต้องส่งทหารที่ ต้องใช้อ่ะนะตอนนี้เอาไปที่ยูเครนด้วยส่วนหนึ่งเลยนะเอาไปรบส่วนหนึ่งเอาไปประจำการตามพื้นที่ส่วนหนึ่งส่วนอีกส่วนหนึ่งกำลังฝึกอยู่โดยจากคำพูดของตัวของผู้บัญชาการสูงสุดของทหารยูเครนเนี่ยนะครับก็ได้บอกว่ารัสเซียเนี่ยกำลังเตรียมกำลังพล สองแสน นายอยู่นะครับผมเพื่อเอามาบุกยูเครนอีกรอบหนึ่งแล้วมีเป้าหมายในการที่จะยึดกรุงเคียฟให้ได้เลยการบุกนั้นน่าจะเริ่มต้นขึ้นในช่วงเดือนกุมภาปีหน้าก็คือสองพันยี่สิบสามก็คือช่วงเดียวกับที่สงครามเนี่ยเริ่มต้นนะครับแต่อย่างเร็วสุดเนี่ยอาจจะเริ่มต้นภายในเดือนมกราและอย่างช้าที่สุดเลยเนี่ยอาจจะเลทไปถึงเดือนมีนาได้ตอนนี้เองรัสเซียเนี่ยก็ดูจะแบบว่าอ่ะโอเคเอาพื้นที่ที่ยึดมาได้เนี่ยให้มันคงที่ไว้ก่อนนะไม่ได้มีการบุกเพิ่มอะไรอาจจะเตรียมการอยู่แล้วก็รอโจมตีแบบทีเดียวให้แบบอยู่หมัดไปเลยนะครับผมแต่ตรงนี้ก็ต้องรอดูว่าจะอยู่หมัดได้จริงๆอย่างที่รัสเซียหวังหรือไม่ทางตัวของวาเลรี่เองเนี่ยก็ได้บอกว่าการโจมตีนี้นั้นมันอาจจะเริ่มมาจากทางเบลารุสก็ได้เพื่อบุกมายังเคียฟนะครับหรืออาจจะเริ่มต้นขึ้นที่ดอนบาสหรืออาจจะเริ่มมาจากทางไครเมียเองเนี่ยเป็นไปได้หมดเลยเขาแบบว่าไม่วางใจในทิศทางไหนเลยนะครับแล้วก็เชื่อแน่นอนว่ายังไงเนี่ยรัสเซียต้องมีเป้าหมายเป็นกรุงเคียฟอย่างแน่นอนแต่ตัวของเขาเองเนี่ยก็คิดว่าเขาสามารถต่อสู้กับสงครามนี้ได้นะแต่ก็ต้องการยุทโธปกรณ์เพิ่มเติมนั่นแหละเพราะว่ารัสเซียเองอ่ะเราเห็นข่าวว่าโอเคทหารเนี่ยอาจจะได้ยุทโธปกรณ์ที่แย่มากๆเพื่อถูกส่งไปยังรัสเซียเลยถูกไหมหน้ากากเพนบอลบ้างชุดแบบที่ดูจะไม่ได้มีประสิทธิภาพเลยอ่ะรัสเซียเขาอาจจะเก็บพวกของที่มันใช้ได้เนี่ยเอาไว้ในการบุกครั้งต่อไปก็ได้ตอนนี้เหมือนส่งไปให้มันแบบรักษาการพื้นที่ได้ไปก่อนก็เป็นไปได้เหมือนกันก็เป็นแนวคิดที่เอิญหน้ามาคิดดูเหมือนกันนะครับแต่ตรงนี้ยังไงก็ไม่สามารถฟันธงความเป็นจริงได้หรอกคงต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วเหตุการณ์นั้นจะออกมาเป็นยังไงทางยูเครนเองเนี่ยต้องการยุทโธปกรณ์เพิ่มเป็นรถถังเนี่ยจำนวนประมาณสามร้อยคันยานหุ้มเกราะที่เอาไว้ต่อสู้ได้เนี่ยนะครับผม หกร้อยถึงเจ็ดร้อย คันแล้วก็ปืนใหญ่อีกห้าร้อยกระบอกนะครับก็เดี๋ยวคงต้องรอดูว่าทาง นาโต้เนี่ยจะสนับสนุนอะไรมาช่วยได้บ้างนะก็คงจะมีการสนับสนุนเพิ่มเติมขึ้นมาอีกหลายจุดเลยเดี๋ยวคงจะค่อยๆทยอยกันมาเดี๋ยวรอดูติดตามแล้วเดี๋ยวเราเอามาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับทั้งนี้เองเนี่ยถ้าจะถามว่าสงครามใกล้จะจบหรือยังก็ดูว่าอาจจะยังนะเพราะว่าทางกองทัพรัสเซียเองเนี่ยก็ไม่ได้ดูจะมีทีท่าว่าจะยอมแพ้แต่อย่างใดเลยนะครับก็ยังคงรักษาพื้นที่ที่ตัวเองเนี่ยยึดมาได้แล้วก็เตรียมการที่จะบุกต่อไปพยายามคิดแผนใหม่ๆเข้ามาโจมตีอยู่เรื่อยๆก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันนะครับผมแต่ก็อยากให้สงครามเนี่ยจบโดยเร็วนั่นแหละตัวของผมเองก็อยากให้มันจบในปีหน้าแล้วล่ะเพราะว่าเอาจริงๆถ้าจะบอกว่าให้จบในปีนี้เลยมันคงจะเป็นไปไม่ได้ครับผมแต่ถ้าโอเคให้แบบจบเร็วๆในปีหน้าเนี่ยมันยังพอฟังดูขึ้นฟังดูเป็นไปได้อยู่ทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างสงครามนี้คิดว่าจะจบลงเมื่อไหร่ก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกับรายการ Politic World หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกคอมเมนต์บอกเรามาด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้ยังไงลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Politic World นะครับ